สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนกันอยู่ในหน่วยหนูน้อยน่ารักนะคะ และในวันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องมารยาทในการฟังและพูดนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ดูมารยาทในการฟังและการพูดกันบ้างดีกว่าค่ะเด็กๆ เอ มีหนูน้อยคนไหนจะทำได้บ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มารยาทในการฟังและการพูดนะคะเด็กๆ ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลย เวลามีคนพูดอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆควรตั้งใจฟังเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะจะเป็นเด็กที่มีมารยาทมากๆเลยค่ะ และเวลาเด็กๆพูดจานะคะ เด็กๆต้องพูดจาไพเราะอ่อนหวานน่าฟัง ไม่พูดคำหยาบนะคะเด็กๆ เวลาพูดกับผู้ใหญ่ก็เช่นกันค่ะ ควรมีหางเสียงนะคะ เช่น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เป็นต้นค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ เด็กๆจะเป็นหนูน้อยที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
นิทานคำกลอน เรื่อง แพรพูดเพราะ บ่ายอากาศดีที่สนามหญ้า เด็กๆเริงร่ามาเล่นที่นี่ ดูนั่นเครื่องเล่นโดดเด่นหลายสี น่าสนุกดีมีเพื่อนมากมาย แพรชอบเหลือเกินม้าหมุนเพลินใจ แต่เอ๊ะทำไมยัยเพื่อนเมินหนี เพราะแพรว่าเพื่อนใครช่วยเตือนที แพรพูดอย่างนี้ไม่ดีหรอกหนา แพรพูดไม่เพราะเพื่อนก็ส่ายหน้า ใครจะชอบล่ะแพรว่าคนอื่น เพื่อนพากันย้ายไปเล่นไม้ลื่น เด็กๆแช่มชื่นเล่นไม้ลื่นกัน แพรจึงตามไปเล่นไม้ลื่นนั้น แต่พอเล่นกันไม่นานเท่าไหร่ แพรพูดไม่เพราะเพื่อนไม่พอใจ หยุดเล่นทันใดไม่มีใครฝืน เพื่อนต่างเปลี่ยนใจไม่เล่นไม้ลื่น ปล่อยให้แพรยืนเหงาอยู่คนเดียว ดูซิทำไมเพื่อนไม่แลเหลียว เหลือแพรคนเดียวโดดเดี่ยวจริงหนอ ไม่รู้ตัวแย่แพรพูดไม่เพราะ อยากเข้าไปง้อแต่ก็ไม่กล้า แพรเศร้าเมื่อเห็นเพื่อนเล่นชิงช้า เลิกเล่นดีกว่าถ้าเพื่อนไม่สน ไปหาคุณแม่หน้าแพรหมองหม่น เล่าเรื่องทุกคนไม่สนใจแพร คุณแม่ถามไถ่ห่วงใยดูแล คำพูดของแพรจะต้องแก้ไข ควรมองข้อดีที่มีรอบกาย พูดดีจากใจไพเราะชวนฟัง ถ้าจะว่าใครคิดใหม่ทุกครั้ง หากถูกว่าบ้างอาจนั่งน้อยใจ ขอบคุณคุณแม่สอนแพรคิดได้ แพรไม่ว่าใครพูดไพเราะดี พูดจาอ่อนหวานทุกวันทุกที่ พูดด้วยไมตรีเป็นสิ่งมีค่า แพรเป็นที่รักนับจากนั้นมา ถ้อยคำวาจาพาเพื่อนสุขใจ พูดคำสุภาพคำหยาบไม่ใช้ เพื่อนอยากอยู่ใกล้ไม่มีบาดหมาง ถ้าเราพูดเพราะใครก็ชอบฟัง ช่วยสร้างพลังสร้างกำลังใจ สานสามัคคีโลกนี้สดใส เริ่มได้ง่ายง่ายพูดไพเราะเอย
วันนี้คุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปอะไรคะ อ่า รูปสุนัขหรือว่าหมาใช่ไหมคะ นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีสุนัขนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็เอ๊ะสุนัขภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะ อ๋อ dog ใช่ไหมคะ dog ภาษาอังกฤษว่า dog ใช่ไหมคะ แล้วมันสะกดยังไงคะคำว่า dog D O G dog แปลว่าสุนัขหรือว่าหมานะคะ วันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆระบายสีเจ้าหมาตัวเนี้ยให้สวยงามนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆ